มาแล้วค่ะ ฤกษ์ดีไหว้ศาลหลักเมืองของปีพุทธศักราช 2568 นี้นะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ไหว้ให้ไหว้ตั้งแต่ช่วงปีนี้ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้เลยนะคะ มาร่วมได้เลยกับบ้านโคตรรวยค่ะ จะจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองและพระแม่ธรณีแบบนี้เลยนะคะ ของครบแบบจัดเต็มเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทุกคนแต่ให้มาก่อนเวลาสักประมาณ 10-20 นาทีค่ะ ส่วนใครที่มาไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะฝากรายชื่อรายบุคคล บอกเลยว่าศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ใครที่ทำมาค้าขายอยู่ที่กรุงเทพยิ่งต้องไหว้เลย จริง ๆ เราควรที่จะไหว้อยู่ที่ที่เราทำมาหากินและที่บ้านเกิดของเราค่ะ ให้ทำอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งนะคะ ทุกคนและปีนี้นะคะปีนี้เป็นวันที่ดีมากๆทุกคนสวดคาถาไหว้ศาลหลักเมืองตามนี้นะคะ บอกเลยใครที่ได้ไหว้ศาลหลักเมืองคือขนลุกมากเพราะศักดิ์สิทธิ์มากๆจริง ๆนะคะ เวลาที่เราจะทำมาค้าขายทำมาหากินขึ้นนะคะ เราต้องสำนึกรู้คุณในที่ที่เราอยู่ค่ะ ส่วนใครที่อยากเป็นเจ้าภาพร่วมประกาศชื่อในงานนะคะ ก็สามารถทักแอดมินนะคะ ใครที่มาไม่ได้อย่าลืมส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะ สาธุค่ะ